สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเรื่องเยื่อบุหัวใจอักเสบกันนะคะ Bacterial endocarditis เยื่อบุหัวใจอักเสบหมายถึงการอักเสบของเยื่อบุผนังด้านในของหัวใจ endocardium ถือเป็นภาวะร้ายแรงหากไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้เสียชีวิตได้รวดเร็ว โรคนี้พบมากในผู้ใหญ่มากกว่าเด็ก สาเหตุนะคะ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่พบบ่อยได้แก่ Streptococcus และ Staphylococcus นะคะ ที่พบบ่อยนะคะ จะเป็นเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus และ Staphylococcus ผู้ป่วยมักจะมีความพิการของลิ้นหัวใจอยู่ก่อน เช่น ลิ้นหัวใจพิการจากโรคหัวใจรูมาติก หรือลิ้นหัวใจพิการแต่กำเนิดเป็นต้น เมื่อร่างกายมีการติดเชื้อ เช่น เชื้อเข้าร่างกายขณะถอนฟัน หรือสอดใส่เครื่องมือในทางเดินหายใจ หรือทางเดินปัสสาวะ เป็นโรคเหงือกอักเสบ ทำแท้ง ฉีดเฮโรอีนนะคะ เข็มที่ใช้ไม่สะอาดนะคะ การใช้สารเสพติด หรือติดเชื้อจากการผ่าตัดเป็นต้น เชื้อโรคก็ผ่านกระแสเลือดเข้าไปทำให้การอักเสบของเยื่อบุหัวใจและลิ้นหัวใจทำไมคะ แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว อาการมีไข้สูง หนาวสั่น อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ ตามข้อ และอาจมีอาการเลือดออก เช่น มีเลือดกำเดาไหล หรือมีจุดแดงนะคะ จ้ำเขียวขึ้นตามตัวนะคะ มีจุดแดงจ้ำเขียวขึ้นตามตัว ผู้ป่วยมักมีอาการซีด โลหิตจางนะคะ ซึ่งจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นรุนแรงอาจมีภาวะหัวใจวาย อัมพาตครึ่งซีก ภาวะไตวาย ร่วมด้วย ในรายที่เป็นชนิดเฉียบพลัน acute bacterial endocarditis นะคะ ถ้าในรายที่เป็นชนิดเฉียบพลัน acute bacterial endocarditis ผู้ป่วยมักมีอาการเกิดขึ้นฉับพลันนะคะ ชนิดเฉียบพลัน ผู้ป่วยมักมีอาการเกิดขึ้นฉับพลันทันที และมีความรุนแรงแทรกซ้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว มักเกิดจากการติดเชื้อ Staphylococcus และมักไม่มีประวัติความพิการของลิ้นหัวใจมาก่อนนะคะ มักไม่มีประวัติความพิการของลิ้นหัวใจมาก่อน ในรายที่เป็นชนิดเรื้อรัง Subacute bacterial endocarditis ผู้ป่วยมักมีอาการค่อยเป็นค่อยไปอย่างเรื้อรังนะคะ ถ้าเป็นชนิดเรื้อรัง ก็จะมีอาการค่อยเป็นค่อยไปอย่างเรื้อรัง บางรายอาจมีไข้นานเป็นแรมเดือน ซีด นะคะ และผายผอมลงเรื่อยๆ มักเกิดจากเชื้อสเตปโตคอคคัสซึ่งมีความรุนแรงน้อยกว่าเชื้อสแตฟิโลคอคคัสนะคะ เชื้อสเตปโตคอคคัสมีความรุนแรงน้อยกว่าเชื้อสแตฟิโลคอคคัส สิ่งที่ตรวจพบนะคะ ไข้สูง ซีด มีจุดแดง จุดเลือดออกขนาดเท่าเข็มหมุด ขึ้นตามผิวหนัง เยื่อบุตา กระพุ้งแก้ม และที่ใต้เล็บ หัวใจเต้นเร็ว ม้ามโต ใช้เครื่องฟังหัวใจ มักจะได้ยินเสียงฟู่นะคะ มักจะได้ยินเสียงฟู่ ภาวะแทรกซ้อนอาจทำให้มีภาวะโลหิตจาง เลือดออกง่าย หัวใจวาย ไตวาย อัมพาต โลหิตเป็นพิษ ภาวะแทรกซ้อนนะคะทำให้มีภาวะโลหิตจาง เลือดออกง่าย หัวใจวาย ไตวาย อัมพาต โลหิตเป็นพิษ การรักษาหากสงสัยควรส่งโรงพยาบาลภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ มักจะ วินิจฉัยโดยการเจาะเลือดส่งเพาะเชื้อนะคะ เป็น hemoculture นะคะ คือการเจาะเลือดส่งเพาะเชื้อ ตรวจเอ็กซเรย์ ตรวจคลื่นหัวใจ และถ้าจำเป็นอาจต้องทำการตรวจพิเศษอื่นๆ แล้วให้ยาปฏิชีวนะนะคะ ตามชนิดของเชื้อที่พบนะคะ ให้ยาปฏิชีวนะตามชนิดของเชื้อที่พบ ส่วนมากจะให้เพนิซิลลินชนิดฉีด ในขนาดสูงๆนะคะ ส่วนมากจะให้เพนิซิลลินชนิดฉีดในขนาดสูงๆนาน 4-8 สัปดาห์ และรักษาภาวะแทรกซ้อนที่พบร่วม เช่น ภาวะหัวใจวาย ภาวะไตวายนะคะ อัมพาต โลหิตจาง เป็นต้น การป้องกัน ผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดหรือโรคหัวใจรูมาติก เคยผ่าตัดใส่ลิ้นหัวใจเทียม หรือเคยเป็นโรคนี้มาก่อน ก่อนจะถอนฟัน หรือทำไมคะ ให้แพทย์ตรวจรักษา ไม่ว่าจะก่อนที่จะถอนฟันหรือให้แพทย์ตรวจรักษาโดยการสอดใส่เครื่องมือ หรือสายสวนในทางเดินหายใจ หรือทางเดินปัสสาวะ แพทย์จะให้ยาปฏิชีวนะ เพื่อป้องกันมิให้เกิดโรคเยื่อบุหัวใจอักเสบแทรกซ้อนนะคะ ถ้าเรามีอาการดังกล่าวข้างต้นหรือญาตินะคะภายในครอบครัว คนรู้จักเพื่อนร่วมงาน มีสัญญาณของโรคนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีอาการที่จะเริ่มป่วยเป็นโรคใดๆก็ตามนะคะ อาจจะไม่ใช่โรคนี้ก็ได้ เราควรที่จะทำไมคะ พบแพทย์นะคะ พบบุคลากรสาธารณสุข แต่ในหัวข้อเรื่องนี้เป็นเรื่องของอาการโรคเยื่อบุหัวใจอักเสบ หรือ Bacterial endocarditis ซึ่งอาการของโรคนี้นะคะจะพบจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ที่พบบ่อยนะคะจะเป็น Streptococcus และ Staphylococcus ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เป็นกำลังใจและเป็นกำลังสติปัญญาให้เสมอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ